งามลงสิ ตัดหน้าตัดเลย
เรียบร้อยครับ เอาสารรถท่านสัปเหร่อ <laughs> เอาสารรถท่านสัปเหร่อนี่เด้สร้างไหม
มันบ่ได้เฮ็ดจัง
มาสร้างเป็นจั่งใดสร้าง
บ่ได้มันจะสอนออกมาตัดเปลี่ยนฉากมา ได้เช่ามัน ไปเช่ามันเอาเอาแต่เวลาอีกทีนึง
มันบ่ไปครับ รถเกี่ยวมันขี้คร้านมันบ่อยากไป
เดี๋ยว ถอดออกมาเป็นหน่อยว่าถอด
ถ้าสมมุติว่ามัน ถ้ามันเป็นข้อเก่านะหมู มันถอดน็อตสองตัวนี้มันถอดปากออกได้แม่นบ่ล่ะเวลาถึงเราสิเฮ็ดนี่มันก็เฮ็ดง่าย
อืม
อันนี้แกเขาเชื่อมได้เด้เนาะ
เอา
เรียบร้อย
ไหนนะ
ลุงโซ่ข้อมันบ่หมุนนี่มันเป็นน้ำหยัง
มาเบิ่งด่วนด่วน
เร็วๆเดือดๆ สื่อไปซื้อยาดูนะ ติดฉาก
ใส่รถจะไหน กับบ่ฮู้มันบ่หมุน
มันมันขัดขัด
โทรหาป๋าเหลาครับ
แม่นมันเป็นคัดๆจังไดของมันบ่ฮู้ว่ะ
สายพานใหม่สามเซนแล้วนี่
บดแล้วก็หมุนเบิ่งอยู่มันก็หมุนบ่ได้มันขัดแหม
ขัดขัด
มันเป็นน้ำหยังอยู่วะ
เนี่ยมาหาวันคันบ่เห็น
ซองมึงก็บ่ทันได้เห็นอยู่บ่วิ
ฉากไงก็บ่
ย้อนแล้วย้อนสุดแล้ว
ถอดออกเกอร์ก่อน
เกี่ยวกับฉากบ่
โอ้ถอดยากครับรุ่นนี้
แม่น
แม่นบ่
ข้าวถอด
มีแต่ถอดออกเกอร์แล้วมันง่าย
นั่นแหละมันจังสองเห็น
อืม
ข้อมันครบสเตอร์บ่ อืม
อืม
อะไรไม่แปรงฟัน
อืมอืมอืม มันหมุนมันหมุนมันมีจังหวะมอนจังหวะฝืด
มีเฮ็ดเจ็ดร้อย
อืม
เดี๋ยวอ่ะปัดเป่าลมก็ไปถึงกูจอง
มันบ่เป็นหยังจะได้แต่ว่าถ้าขึ้นตู้ลางเทื่อมันก็บ่บ่หมุนอีหลี
สั่งเป่า มันเป็น
ไงเหี้ย
เป็นเบรกนี่นะเบรก
เบียกระเทยคือของในเขตอะ
ยังดีกันเตะ
ใส่สายพานแต่ว่าสายพานบ่ย้อนแล้วเข่งติ่งแล้วไหม้กุ๊บเลย
มันคือในเขตในเขตว่ามันทิศปีอะ
อืม
แต่มันก็มีระบุกับทิตีมีสองอย่างเลยไม่มีเลยอีกก็เจนดีกว่า
ดีกว่าเจน
กะ
เบรก
ระบุก็มีแต่หมอระบุซื่อๆมันดิ
กะบัดนี้ก็เลยถอดสายพานออกเอามือหมุนย้อน
เกี่ยวก็ไว้ของ
บ่มีลมเลี้ยวขึ้นเลยลมดูดอย่างเดียว
ย้อนย้อนโซ่ย้อนหยังเบิ่ง
ตูดได้กันตูดได้เสียในอาการเลยนะใส่ปั๊มลมนิดหน่อยตูดได้
ที่แรกว่ามันสิติดฉากถูทองก็พากันยกขึ้นมันก็หมุนอยู่มันก็หมุนมันก็มีจังหวะ
ของผู้ด้านมันเดียวนี่
นี่ครับ
ฝืดจังหวะมอนอยู่
เจ็ดร้อยกันปั๊มพาวเวอร์บ้างกูรู้
มัน
บ่แม่น
เด้อ
บ่แม่นขึ้นไปแต่จอติดเครื่องสตาร์ทฟันลมอยู่บ่
มันเป็นจั่งใดบ่รู้ครับ มันบ่ค่อยหมุนละมั้ง
เนี่ยมึงขอลง
อืม
ฟันลม
แอร์เย็นไว้มีแอร์ปะ
สายพานใหม่เลยบ่หมู
เย็นอยู่นะมันเขาไปซื้อมาผมมีแอร์เลย
แม่ ม
มันหมุนนี่
นั่นนะสายพานตัวหัวเกี่ยวนะ
อืม
อือ
เออแล่นมากกันแล้วไอ้ที่แรกเกือบสตาร์ทบ่ติด
อืม
อึกอึกอึกเลย
เฮ้ยอันนี้เท่ากับว่า สายพานหัวเกี่ยวนั่นเขา เขาก็พ่วงเอามาเอาแต่คอ
แม่น
ปากก็ต่างหาก
แม่น
อือ ถ้าจะติดก้อนนี่ถ้าหยุดบ่ทันอันนี้ตัดดูดอย่างเดียวได้นี่
สเตอร์มันครบบ่วะ ฮึสร้างหมูหน่อย
ฮะ
หื
สเตอร์มันครบบ่เอาหมดโทรศัพท์
อาจสิเป็นไปได้วะเพราะว่ามันบ่ซ้ำกันเด้ตอนเจ้าใส่ตอนนั้นแม่นบ่ที่เฮาว่าที่เฮาถ่วงแหม
อืม
เขียวซ้ำกันดัดคอ
บ่มันขางหนึงมันมาจังซี่ขางหนึงมันตรงไงขางหนึงมัน
เอียง
แต่ว่าบัดเฮาขึ้นขึ้นโซ่แล้วมันเพลงเสมอเลยบัดนี้พยายามมันมันครบกันน่ะ
มันก็มา
มันเป็นน้ำเสีย
แต่ตัวต่อ
สเตอร์ข้อมันเป็นสเตอร์ร่องใหญ่บ่
ยันขางหนึ่งว่า
หมุน รอบนึงไหม
เอ้ยมันเป็นหยังวะ
รอบรอบบินหนึ่งคือเลยรอบสุด
ให้มันเอียงคือกัน
ตัวที่มันขัดคือเขาตอดลงกันนะ
รอบมันเอียงบ่คือกัน
ไป
ที่มันขัดอยู่กันนะ ที่เขาเอาก้อนตอดกับพี่ดุม
เออสเตอร์สองอันมันเชาะริมมาบ่ซ้ำกันแม่นบ่ มันริมมันบ่เสมบ่เสมอกันมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้จังวะ
ป๋าเราแกมาบ่สับเหลอ
มันมันแนว
แกมาบ่
บ่ฮู้นำแกนะ
แกข้าแต่เฮ็ดอันก็แก๊กก็แก๊กหั่นล่ะ มึงไปเอิ้นรถหมอลำมาแหน่ไปเอิ้นหมอในมาแหน่อยู่หั่นล่ะ
หมอลำอยู่เลย
หมอลำอยู่สะพาน รถเครื่องเสียงไปเอิ้นมานี่นะนะไปเอิ้นมานี่นะนะอยู่หั่นล่ะ
เอาไปหมุนมาหน่อยเช่า
ว้าย
เหลืองเลยเหลืองเลย เหลืองเลยเจ้าเหลืองเลยเจ้า
เรียบร้อย เรียบร้อย
ว่าไงดูกันที่เหลือวันดาวเป็นตุ้ม
หมุนไป
ดาวต้องขับบติด
หมุนอีกไล่หนึ่งมึง เออเอาหมุนมากูอย่าหมุนมาขัด
นี่ครับ
ขัดไป
ขัดหมองใดวะ
เรามันหมุนหมุนรอบบินหนึ่ง เราหมุนกระขึ้นมาเจ้า
มันขัดหมองใดวะ
เจ้าหมุนกระขึ้นมา
มันแนมบ่เห็น มันแนมบ่เห็น
เดี๋ยวลง
เห็นดอกสอง
หมุนกระขึ้น
มันหมุนในรอบหนึ่ง
ลองลองหมุนกลับขึ้นมั้งหมุนกลับมาขึ้นยาวๆเลยไหมมันสิขัดเนี่ยฮอดหมองใดขัด
รอบ
มันหอดรอดวันขัดเหรอ
เจอสเตอร์แล้ว
มันขัดหมองใดบุนี่
โซ่เกี่ยว
มันขัดบ่ซ้ำเลย
มันหมุนแต่อย่างไรเรา
เติม
สเตอร์มันลงร่องดีบ่
มันลงบ่
ไปมันโผล่มาเหย่าบ่ไป
ไปสเตอร์มันโผล่จากร่องโซ่ขึ้นมาขึ้นมาบ่
ไปสเตอร์
เบิ่งฟันเขียวมันไหมมันมันโผล่ขึ้นจากร่องโซ่บ่
เสมอกันบ่ เราไปปักโซ่
มันถือ
สังเกตได้เลยเราจะได้หูมันมาคือว่า
อ้าวจินตนาการเนาะ
จินตนาการ
ถ้าเธอมันโผล่ขึ้นมาบางทีมันมาติดกับ
หรือยัง
เหล็กฉากเขาเชื่อมคันบันไดใช่ไหม
อืม ติดอยู่คอน
ติดอยู่บ่
อาทิติดตัวนี้เลย เอาเอาหมุนหมุนถอยเบิ่งนะกูจะเบิ่งไหมเบิ่งหน่อยเช่า
หมุนบ้างหมุนบ้าง
หมุนถอยเบิ่ง
ถอยอีกอีกทางนึง
เออไล่ได้ก็ได้ว่าต้องหมุนไป
หมุนหมุนหมุนมาทางไหนวะ
บ่น่า
โซ่ขอมันบ่หมุนแล้วสายพานไหมมันเป็นจังได
นั่นตกตุ๊บนั่นล็อกเลย
โอ้ยังไงเนาะยังไงเนาะโอ้โอ้
ไปไปไปถ่ายคลิปผู้สาวของเขาไป ถ่ายยังไงเดี๋ยวผมหูจักกระซังเลย
ป๋าเหลาแกก็จักสิได้มาบ่บุแกก็เฮ็ดอันนั้นอยู่ไหมเฮ็ด ลาวใบมีดคันนั้นอยู่
เนี่ยเอาเอาเอาอันนี้นะเฮีย แจเลื่อนเลยนะ
ขัดยังไง
มันขัดอะไรของมัน
ดึงดูล่องดู
หุ่นออกหยังล่ะท่าน
จับลงมา โอ้บอลเนี่ยหนักสุดคือจะว่า
ฮะหุ่นออกแบบใด หุ่นออกแบบใดนี่
หามึงเลย
สิหมุนออกแบบใด
กึ่งกึ่งเลย
อ๋อ
อุตส่าห์แห่งเงียบมาหนาไปสุบเลย
เป็นยังไง
เรียบร้อย
สืบข้อไหม มาตัดคิดได้ขาดเท่เลย
แกสิตัดแบบใดซั่น
ตัดเอ็นมันออกให้มันต่ำๆเลย
น้ำตำตัวนี้
ให้มันต่ำๆ
เล่มออกนะ
เออปลายมันถึงๆมันจะมุนขางขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
สมมุติว่ามันหนาส่ำนี้เราสิเล็มให้มันเตี้ยลง
เส้นมันกว้างๆสินะ ตัดมันก็สิ
เก่าหน่อย
มันก็สิเป็นแขวอีกแม่นบ่บัดนี้ใจว่า
เจ้า
มันสิบ่เฟียงพันลุมอุ้มอยู่หั่นบ่บัดนี้
ย่านจังซั่นแต่ว่าหมูน้อยเกี่ยวว่าตัดได้บัดนี้
แม่นบ่เอ้า
เกี่ยวว่าเขาว่าคบตาเกี่ยวกับตัดคือกันคันเก่า
ผู้ใดเคยลองเฮ็ดก็ บอกกันเบิ่ง
ปล่อยเขาว่ามันสิเป็น
ฮะ
ปล่อยว่ามันสิเกาะแล้วปล่อยว่า ตัดแล้วชนะเกียร์อยู่
ว้ายเกียร์เด้ออุปอจักคันละบัดนี้
จะได้เกี่ยวไว้ก็ว่าจะไปนั่งเกียร์อยู่นี่
ตัดเลยละรีบเซิร์ฟรีบเป็นเกลียวเซิร์ฟ นี่ให้มันเป็นบัง
โอ้ บ่ง่ายปานใดเด้องานนี้
ไปแทงบุญตัวนี้
ถอดออกเกอร์ออกก่อนบ่ง่ายบ่ช่างอัด
ฮะ
ถอดออกเกอร์ออกก่อนไหม
โอ้ถอดยาก
ถอดหน้ามัน
มันถอดจากไหนเลยวันนี้
คู่ตาที่เป็นยังไง
รถไงก็ยกขึ้น
เอ้าแต่ก่อนบ่ได้ถอดออกบ่ตัวนี้
บ่
โอ้ได้
รู้นี่ว่ามันออกยากโคตร
ถอดจากเทียอยู่
ถอดจากข้อ
อือ
ออกไว้ จะเคยเห็นมันจะเดินงูเขาเลย นี่มันถอดออกได้ก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันใช้เวลาอยู่เนี่ย
ถอดออกได้อยู่
บ่คันที่เฮ็ดแต่มันถอดไหมสไลด์ขึ้นมาอย่างงี้ไหมตอนเสียเฮ็ดไหม แต่มันใช้เวลาหลายไหม
ขึ้นมาจะตัวตานี่
อืม แล้วตู้ตู้มันขึ้นได้ปกติบ่นี่
ได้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 คิดว่าคิดว่า
เมื่อกี้ได้ลองบ่
ลองลอง
ตู้
มันก็ปกติ
ลองอยู่แต่ลองบ่พอข้าวแล้วไปพลาดมาที่ใหม่ไหมพ่อมันหมุนนะ
อืม
มันหมุนแต่อยู่นั่นแหละลองทีแรกมันเกินมา
อ่ะเดี๋ยวคอยดู จะแก้ไขปัญหายังไงครับ โซ่คอมันไม่หมุนครับสายพานไหม น่าจะบันไดนี่แหละมันไปขัดกับอะไรสักอย่าง เดี๋ยวให้ดู
อยากจะเวลาขึ้นตู้มันเกี่ยวน้ำมันอยากมันโวย
หาสาเหตุก่อน ว่าสิมาเบิ่งตอนเขาขี่ได้ไหม
ข้างกินเดียว
มาบ่ทันเขาข้าต้องนอนหลับ
เห็นขนาดขนาดมันยังมันยังหนักอยู่ถ้ามันขึ้นตู้
มันมีเสียงรถแหงขึ้นเลยไปตื่นเลย
เออ เอา
เบอร์สามสิบมันในเช่า
เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ลืมไปขั้นนี้